กรรมการผลิตน้ำประปาหมู่บ้าน หมู่สามตำบลคลองหอยโข่งเนี่ยเคยนำตัวอย่างน้ำส่งไปตรวจที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ผลปรากฏออกมาว่าเป็นน้ำที่ไม่ได้มาตรฐานสำหรับการบริโภคแม้ว่าจะผ่านเครื่องกรองค่ะทั้งๆที่ก่อนหน้านั้นคุณภาพน้ำประปาในพื้นที่หมู่สามเนี่ยเป็นน้ำคุณภาพดีก็สังเกตว่าพอมีรถขยะวิ่งผ่านเส้นทางก็ทำให้เกิดปัญหาขึ้นก็เลยอยากจะให้รถขยะเนี่ยไปใช้เส้นทางสัญจรอื่นแทนค่ะ
ขอร้องว่าให้วิ่งเส้นทางอื่นเถอะครับเพราะว่าเส้นทางนี้มันกระทบจริงๆครับเพราะว่าถนนที่ขนส่งขยะนะครับมันขับเลียบผ่านคลองชลประทานประมาณสามกิโลเศษๆนะครับแล้วก็เรียรัดตลอดทางจะล้างฝนตกลงมาก็ลงมาในคลองชลประทานครับ อ่าครับผมอยากให้ไปเส้นทางอื่นดีกว่าครับเพราะว่าเดือดร้อนจริง
อันนี้ชาวบ้านเราทำกันเองใช่ไหมตรงโครงการ
ๆตั้งเองครับไม่มีใครปลุกไม่มีใครปลุกปั่นครับทำกันเอง
อืม
เพราะว่าทุกคนเดือดร้อนไม่มีน้ำกินน้ำใช้ลืมออกมาร่วมกันเสวนาแก้ปัญหาหาทางออกที่ดีร่วมกันครับผม